five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
สวัสดีครับ five minutes ninety-nine problems นะครับ คำถามวันนี้น่าสนใจมาก เพราะว่าผมเคยเห็นประเด็นนี้อยู่ใน Facebook กับ Twitter เหมือนกัน มีคนพูดคุยกันในประเด็นนี้พอสมควรว่าช่วงนี้เนี่ย รู้สึกผิดเวลาจะมีความสุข เป็นความสุขเล็กๆแหละ ไม่ได้อะไรใหญ่โต เพราะรู้สึกว่าคนอื่นกำลังลำบากมากนะครับ ผู้ที่ถามคำถามอันนี้ท่านนี้เขาก็ให้รายละเอียดมาด้วยบอกว่าช่วงโควิดเนี่ยมีคนเสียชีวิตทุกวัน คนตกงานมากมายนะฮะ แต่เราก็รู้สึกว่าเราก็สบายอยู่ห้องแอร์นะฮะสั่งชาบูมากิน รู้สึกตัวเองสุขสบายดีในตอนที่คนอื่นกำลังลำบาก ก็เลยรู้สึกแย่ขึ้นมา อยากรู้ว่าคนอื่นรู้สึกเหมือนกันไหมนะครับ เอ่อเราจะทำยังไงให้ความรู้สึกนี้น้อยลงนะครับ แล้วก็วงเล็บมาเลยว่าจริงๆเข้าใจนะว่าการมีความสุขไม่ผิด แต่ก็อดรู้สึกผิดไม่ได้ จริงๆเป็นอย่างที่บอกเป็นประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็มีการถกเถียงกันในในโซเชียลมีเดียพอสมควรเนี่ย ถ้าถามผมนะฮะนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ผมคิดว่า เอ่อการมีความสุข มีความสุขทำเถอะนะฮะไม่เบียดเบียนใครไม่มีปัญหาอะไร คือโลกนี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์อะแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราจะมีความสุขของเราไม่ได้นะครับ แต่ว่าในสถานการณ์แบบนี้ที่แน่นอนนะฮะคนยากลำบากมากมายคำถามก็คือว่าจะทำยังไงให้เรารู้สึกมีความสุขได้ด้วยในขณะเดียวกัน เราก็รู้สึกว่า เราไม่ได้ทอดทิ้งคนอื่นด้วยนะครับ ก็ผมคิดว่าคำตอบก็อาจจะตรงไปตรงมา ก็คือเราก็ต้อง ทำสองสามเรื่องเนาะถ้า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 เราอยากทำนะฮะแล้วมันอาจจะช่วยได้ อันที่หนึ่งแน่นอนกับการช่วยเหลือผู้อื่น นะฮะ ก็เอาตามกำลังแล้วก็ตามวิธีการที่เราทำได้นะครับ ตามแต่ละคนมี condition ไม่เหมือนกันนะฮะคนที่เขาแบบ ลุยสุดๆลงหน้าหน้าเอ่อลงหน้างานนะฮะ อย่างกลุ่มเส้นด้ายเออหรืออาสาสมัครต่างๆเนี่ยนะฮะกลุ่ม เอ่อหลายกลุ่มคุณไดไดอาน่าหลายคนเยอะมากนะผม หมอแลบอะไรเงี้ยที่ลงพื้นที่จริงเนี่ยนี่ก็คือสุดๆนะฮะคือ อันนี้คือเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงด้วยเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมากใช่ไหมครับเรื่องเรื่องโรคระบาดแต่ก็ต้องนับนับถือจริงๆนะแล้วก็แน่นอนว่าคนที่เยอะเยอะมากอ่ะจริงๆมีคนทำแบบนี้เยอะมาก ถ้าแบบนั้นเราไม่ไหวเช่นบ้านเรามี ผู้สูงอายุอยู่เราเราเรารู้สึกว่าเราเราเราหรือเราอาจจะมีโรคประจำตัวหรือเราอาจจะมีลูกเล็กอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ก็ทำอย่างอื่นได้ครับเราก็มีวิธีอื่นเยอะแยะที่จะทำได้ แต่ว่า part นั้น ก็เป็น part ที่ดีแล้วคนไทยทำเยอะอยู่แล้วด้วยนะผมว่าผมว่าเราเป็นประเทศที่ทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากนะฮะ แต่อะไรก็ดีเนี่ยมันมีอีกเรื่องนึงที่มันเป็นการช่วยเหลือเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะเป็นระยะยาวหน่อยแต่ผมว่าสำคัญไม่แพ้การช่วยเหลือเฉพาะหน้า ก็คือการการเปลี่ยนระบบการการส่งเสียงออกมา voice ออกมาว่า ระบบที่มีอยู่เนี่ย เอ่อมันมันไม่ถูกไม่ควรยังไงยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ การที่ประชาชนจำนวนมากต้องออกมาช่วยกันเยอะขนาดนี้เนี่ยมันแปลว่าระบบ เอ่อของการเก็บภาษีแล้วเอาเงินภาษีเราไปทำมาเป็นเรื่องสวัสดิการเนี่ยมันยังไม่ดีพออันนี้ยกตัวอย่างอันหนึ่ง นะฮะซึ่งแน่นอนผมไม่ได้บอกมันแก้ได้ภายในวันสองวันแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแล้วมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากเฉพาะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นโอ้ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่จำความได้มันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดแต่ว่าโอเคมันก็จะมีช่วงที่แย่หน่อยช่วงที่ดีหน่อย แต่ผมคิดว่าอันนี้เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เราเราต้องทำ เพราะว่าการที่เรา voice ออกมาการที่เราบอกว่าเฮ้ยระบบมันไม่ถูกต้องแล้วเราเสนอวิธีว่ามันควรจะทำยังไงเราเราช่วยกันจับตาเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นการใช้งบประมาณเอ่ออะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเราเห็นแล้วว่ามันได้ผลบ้างไม่มากก็น้อยมันค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลง อาจจะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบชนิดแลนด์สไลด์แบบโอ้โหเปลี่ยน แต่มันค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ในทางที่ดีขึ้นและนี่คือการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้าง อันเนี้ยในอนาคตเนี่ยมันจะไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องหนึ่งที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆที่สุดปัญหาหนึ่งของสังคมเราก็คือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันต้องถูกแก้โดยระบบ และระบบถูกแก้โดยใครระบบต้องถูกแก้โดยประชาชนประชาชนแล้วทำยังไงถึงจะแก้ได้ มันก็ต้อง voice กันออกมาครับต้อง action ต้อง voice ต้องส่งเสียงออกมา ในวันที่เราสบายอยู่เรารู้สึกว่าเรา เออเนี่ยอย่างท่านที่ถามมาจะรู้สึกเออเราก็ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยแต่แต่ว่าเรารู้ว่าคนอื่นลำบากเนี่ย การ voice ของเราเนี่ยครับมันจะช่วย เราอาจจะไม่ได้ช่วยเขาได้ณวันนี้ แต่มันจะช่วยเขาได้ หรือช่วยคนที่จะลำบากในอนาคตหรือแม้แต่จะช่วยตัวเราเองได้ในอนาคตเนี่ยถึงแม้วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้โดนผลกระทบจากระบบก็ตาม แต่ก็ไม่ได้หมายความวันหน้าจะไม่โดน มันจะช่วยได้ด้วยการ voice ออกไปแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไหนดีที่สุดในโลกหรือว่าไม่มีระบบดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ แต่ว่าประเทศเรามีอะไรให้ improve ได้เยอะจริงๆมีอะไรให้ improve ได้เยอะมากมากจริงๆเราลองเดินหรือหรือไม่ต้องเดินก็ได้หลับตาจินตนาการก็ได้ว่ารอบบ้านเราครับมันมีอะไรที่ไม่ไม่ชอบมาพากลหรือว่าไม่ถูกไม่ควรที่มันควรจะต้องถูกปรับปรุงไหม นะฮะ ทำไม ฟุตบาทผมอาจจะชอบพูดเรื่องฟุตบาทเยอะหน่อยเพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบอย่างที่เคยบอกในทุกพอดแคสต์ว่ามันแบบมันเป็นเรื่องที่ทุกคนใช้อ่ะคนใช้ฟุตบาทอยู่ในเมืองยังไงคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เราต้องใช้ฟุตบาทอยู่แล้วเนี่ยมันต้องทำได้ ให้มันเป็นฟุตบาทสำหรับคนเดิน ชื่อเขาบอกแล้วว่าฟุตพาธสำหรับคนเดินใช่ไหม ทุกวันนี้นับถนนได้เลย ที่แบบ คุณเดินได้จริงๆเดินได้แบบไม่ต้องกลัวว่าแบบจะตกไอ้กระเบื้องมันจะแตกแล้วนี่นี่คือความผิดปกติ ง่ายๆนะฮะไฟทำไมไม่สว่างในกรุงเทพเนี่ยเราถ้าเราลองสังเกตดูมันจะมีจุดที่แบบไฟมันต้องสว่างเพราะมันแบบมันเป็นพื้นที่คนเยอะอะแล้วมันไม่สว่างมีเยอะนะฮะ ไฟไม่สว่าง เอ่ออะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเอ่อเรื่องแบบนี้หรือว่าการหรือแม้กระทั่งการทำผิดกฎจราจรที่มันสร้างความวุ่นวายแล้วก็อันตรายกับผู้อื่นด้วยเนี่ยนะเช่นเอายกตัวอย่างที่ที่ผมรู้สึกว่าเป็นหนึ่งในของที่อันตรายมากคือมอไซค์วิ่งบนฟุตบาท อันเนี้ย คือคือพวกเนี้ยมันมันไม่ได้เกิดโอเคมันเกิดจากการกระทำส่วนบุคคลด้วยล่ะส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือระบบด้วยนะฮะมันคือเรื่องการบังคับใช้กฎหมายเรื่องของการใช้งบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพเรื่องระบบการตรวจสอบการกระจายรายได้และนโยบายภาพใหญ่เลยว่าเราอะ ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นตอบคำถามอาจจะยาวนิดนึงแต่ผมคิดว่านี่แหละคือวิธีการที่เรามีความสุขได้นะเรามีความสุขได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ ไม่ทอดทิ้ง คนอื่นด้วยเช่นกัน ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า